หลังจากผ่านฝนมารู้สึกไงบ้างครับผม
ก็เย็นไข่ดีครับ มีความรู้สึกว่าชุ่มฉ่ำไปเย็นไข่ครับ
นี่เราอยู่ประเทศอยู่ประเทศอะไรแนะนำหน่อยครับสถานที่
เย็นค่อย
อุเบกิสถานวันนี้
ท่องเที่ยว
อุซเบกิสถานนะครับผม
เรามาอุเบกิสถานครับ ครับ
ขอบคุณครับ
พี่นายครับพี่นายครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
หลังจากผ่านฝนมารู้สึกไงบ้างครับ
เปียกครับ
เปียกนะ
เฮ้ยทำไมพี่เปียกเหมือนผมเลยอะ
เปียกเหมือนกันเลยครับผม
ทำไมเปียกเปียกเปียกเหมือนกัน
แต่ว่าดีที่เอาช่างผมมาด้วยครับ
เดี๋ยว แป๊บ test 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 ดังพี่ดัง
ไม่ดังอะ
เปิดยัง
นี่
เปิดยัง ก็
ก็ยังไงครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่อุซเบกิสถานนะครับ
ครับ
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้
test test อ่ะ
ตัดเลยตัดออก
ถึงไหน
สั่งคัดด้วย
ไปไงครับเดี๋ยวตีสัมภาษณ์
นะฮะหลังจากผ่านมา 1,238 กิโลนะครับจากประเทศไทย
โอเคครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวตาเก่งในก่อนครับ
ครับผมแชะครับ แชะเหมือนกันครับ
กะเพราหมูเต็มที่แหละนี่กินอะไรผมก็กินได้
ฟังให้ดีนี่เข็มขัดชั้นดี
เย็ดโด
ผูกลูกกระตังไว้เปล่าไม่มีเลยผูกกับเอวไว้อย่างเดียวเลย
นี่ลงไปแล้วช่วยดูกางเกงก่อนนะก่อนจะเดิน
เย็ดโด โอ้อาจารย์ม้าเหล็กครับทำไมโอ้เอวสูงอะฮะ
สูงครับ
เป็นกางเกงเอวสูงเหรอฮะ
แต่อย่าสูงเยอะ ลายกระโปรง
ไม่ลงเล่นน้ำเหรอครับ
เดี๋ยวจะนั่งให้กำลังใจอยู่ข้างบน
โอเค
ตอนนี้ต้องใส่ตอนท้องนะ
ไม่ทันเลยไม่ทัน ไม่ทัน
นี่โดดได้เต็มที่ ไม่หลุดแน่
ไม่เล่นน้ำเหรอครับ
ค่ะหนาว ชุดก็ไม่ได้เอามา
โอ้โห สนุกเลย ไฮ
สวยที่สุดแล้ว
เย้ได้คูปองแล้ว โอ้ยพี่อย่ามึงพี่อย่าครับผม
คูปองแรกมอเตอร์ไซค์นี่ขี่ลงน้ำได้ด้วยนะครับ
อ๋อคูปองแรกมอเตอร์ไซค์ขี่ลงน้ำเหรอครับ ไปแล้ว
ไปดิเร็วๆ
มาแล้ว ไปลงลง
บายบายเจ้าป้าป้าป้า
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ แหม
ไอ้จ๊อบป่ะ ไอ้จ๊อบป่ะ
ไอ้จ๊อบลงไปแล้วเหรอ
ไอ้จ๊อบ
ท่าไหนก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก
แล้วครับ
เอาละตามผม อุ้ยกล้องงอ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ ติดข้อมือ อ๋ออะไรได้ฮะอุ้ย
ไปมาเลยไปเลยไม่งั้นแม่กูแมวแก๊ง ไปเลยขึ้นไปเอาขึ้นไปเออไปเอาเร็วๆไม่เอาไม่ได้ต้องให้ครบทุกคน ครับผม
ครับผม
ไปดิ ไม่เอาไม่ได้มึงต้องไปเลยกูรอให้ตรงนี้เลยไป ไปดิ ไปดิ ไอ้จ๊อบลุมเลยไป ไป ไปเลยเร็วๆ ไปเลยไม่ได้แล้ว มึงอะไป ไป เร็วเร็ว เอาหัวลงเอาหัวลงมาไป
ไอ้เหี้ยเขาวินเป้าดูดิ เขาวิน
เขาวินเหมือนกัน ฮะ กินน้ำแปลกๆจริงเหรอ เดี๋ยว ใช่พี่ผมรัดเจ็บโป่งหมดแล้วอะ โอ๊ย น้ำน่าเล่นนะฮะ ซูมก่อนปรับซูมก่อน พี่น้อยเป็นไงมั่งนะ เอาขึ้นมาครับ ออกมาแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ยตีน โอ้ยตีนพี่ใหม่โอ้ย โอ้ย
เรียบร้อย
อะไรพี่
หมอยหลุดเต็มเลย
อะไรนะ โอ้ย สาหร่ายวากาเมะฮะ
อาชิมให้อาชิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กินผมหรอก นี่อย่าเพิ่งผมถ่ายอยู่ไอ้เหี้ยลื่น เรียบร้อยลื่น โอ้โห โอ้โห โอ้ย
ไปอะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เบรกก่อน ไอ้เหี้ยไป ปิดรถ มาดิ เขาเบรกให้แล้ว
ลงมานี่เต็มหน้าเลยฮะ เอา ไปเอาพวงมาอ้าวเอาโถเอ้ยกำลังจะถ่ายเลย
ปอเป็นพวงมาลัยเลยสัตว์ แย่งเด็กเลยนะ
เอาทางนี้พี่ตามเสียงมาตามเสียงมา
เอาหันหลังนะ
ได้ครับ พี่ใหม่จอดเลยครับ เดี๋ยว
เอานะครับนี่มันเป็นแผนนะครับ ซ้อม ไอ้บ้ามึงจะเล่นก็เล่น ลงไปเลยไม่เป็นไร เออ อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล เอาไป
ไอ้สัตว์ไม่ไหลเลยวะ
เอา
เอาลงท่าไหนดีวะพี่
เอาแล้วแต่เอาสนุกเลย เขาไม่ให้เล่น เขาไม่ให้เล่น เราล็อกทาง ใหญ่จะเขาว่า อย่าลืมนะบันทึกอยู่นะมึงพูดถึงเมียน้อยไม่ได้นะอย่าลืมนะบันทึกอยู่นะมึงพูดถึงเมียน้อยไม่ได้นะ
ตดแพ้เถื่อเลยครับพี่น้อง แรงดันที่พันนะตดแพ้เถื่อเลยครับพี่น้อง แรงดันที่พันนะ
ไม่ได้ด้วยเล่ห์เขาเรียกต้องเอาด้วยกล อยากกะเซ่อยากกะเซ่ เมนมา
ไงบ้างครับผม
เหนื่อยชิบหายเลยครับ ออกแนวหิวหิวตอนนี้ ที่แดกไปเมื่อกี้ย่อยหมดแล้ว
หลังจากเล่นน้ำเป็นไงบ้างครับผม
ก็ ผมพูดว่าไง ที่นี่ไหนนะพี่ก๊อฟ ที่นี่ไหนนะประเทศ
อุเบกิสถาน
ไม่สัมภาษณ์
อุเบกิสถาน
อุเบกิสถาน
อุเบกิสถานมีมะม่วงด้วยเหรอฮะ
ผมที่ไป คมไหมเบ็ดข้างในมา
เล่นน้ำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ
พี่นายครับ
ให้พี่ก๊อฟเปิดอะไรก็ป่ะ
ก็ลุยดีครับ
ไอ้ก๊อฟเดี๋ยว
หลังจากเล่นน้ำเป็นไงบ้างครับ
สบายสบายครับโอ้โห
แห้งเชียว หลังจากเล่นน้ำเป็นไงบ้างครับผม
เปียกครับ
เปียกครับเปียกอย่างเดียวครับ ไหนดูจิบไหม
<laughs>
พี่หน่อยผมล็อกไว้อย่างดีนะ
ถ้าใช่ก็มึงพุ่งเข้าหากล้องเลย
แบบดีนั่นลืมตาน้ำมือมาเงี้ย หิวอีกแล้ว ผมกลัวพี่หน่อยแย่เลยแม่
พี่หน่อย
นี่ไงรออยู่ไงพี่ ผมรอพี่อยู่ อ้าว แหวกด้วย
อันนี้ใส่รถพี่ก๊อฟไปเลยอ่ะ ในรถพี่ก็มีอยู่แต่เดี๋ยวอันนั้นไว้ที่บ้าน อันนี้ไว้ติดรถ ไปเอาไปอยู่ที่ฝากไว้
ได้ตรงนี้กูโอเคนะ
ไม่เข้าไป
สมชาย
ห้องพิการไหม ห้องโอเค
เดี๋ยวรอพี่ดอย
พี่ดอยไปไหน
กำลังคุยแล้วนะกำลังมาละแป๊บเดียว
นี่ถ่ายแล้วเหรอ
ไม่เมาต่อเหรอครับ
เขินนะมองไม่ออกเลย เอาติดฟันวะ
เฮ้ยใครเนี่ย
ผู้ชายนี่ผู้ชายแต่งตัวนะผู้หญิง รอทางไป ปกติต้องรอผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ เออ นี่พวกเราตื่นมาก็สวยเลยปะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตื่นมาสวยเลย